ความตายเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน ดังนั้นเราต้องไม่ประมาท คนที่ตายบนท้องถนนคนที่ตายอยู่ตกเครื่องบินตายบ้างจมน้ำตายบ้างถูกฆ่าบ้าง ฆ่าตัวตายบ้าง นะ คนที่ตายกันอยู่เนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะตายวันนั้นวันนี้ใช่ไหม เรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ไม่รู้เลยใช่ไหม บางคนเนี่ยหมอบอกอีก3 เดือนตายอยู่มาเป็นปีก็มี นะ มันไม่แน่เลยอนิจจังไม่แน่นอน ดังนั้นเราไม่รู้ว่าความตายจะพรากเราเมื่อไหร่ <coughs> จึงต้องไม่ประมาท ถ้าเกิดพรุ่งนี้จะตายจะทำอะไร พระพุทธเจ้าเคยถามกษัตริย์นะ ถ้าพรุ่งนี้ ท่านจะตายท่านจะทำอะไร เห็นไหม กษัตริย์บอกว่าพยายามคิดเรื่องกุศล เนี่ยโยมลองนึกง่ายๆถ้าพรุ่งนี้โยมตายทำยังไงเนี่ยเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้างเราคงรีบทำโน่นทำนี่ทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมถ้าเรารู้จริงๆว่าพรุ่งนี้เราตาย ต้องฝึกจิต ให้จิตตั้งอยู่ในกุศล เพื่อเตรียมตัวรับสภาพว่าเอาละพรุ่งนี้เราตายเราจะวางจิตอย่างนี้แหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าให้วางจิตยังไงตอนตาย ไปดูพระสูตรนี้ว่าพระองค์บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย เห็นนะ พระศาสดาให้เราเนี่ยเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการตาย อย่าหวั่นไหวกับความตายต้องกล้าเผชิญมัน ทุกคนต้องเจอแน่ แต่เจอเวลาเจอแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไงเราจะวางจิตยังไง ไม่รู้ว่าเราจะนอนติดเตียงตายหรืออุบัติเหตุตายหรืออะไรตาย เลือกรูปแบบการตายไม่ได้ นะ ดังนั้น ทุกคนต้องมีความพร้อม วันนี้เรามาบอกความพร้อมเพื่อต่อสู้กับความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาค ทรงตรัสสอนโดยตรง พระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลก ไม่มีความจำเป็นที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ธรรมชาติสามอย่างคืออะไร คือความเกิดความแก่ความตาย ชาติชรามรณะ ศาสดาของเราให้ทราบไว้ เกิดมาตรัสรู้เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ เกิดแก่ตายจะแก้อย่างไร ดังนั้นการที่พวกเราทั้งหลายมานับถือพุทธศาสนา ก็เพื่อประโยชน์ตรงนี้ อย่ามัวไปติดพิธีกรรมอะไรอยู่ เร่งรีบทำความเข้าใจในเนื้อธรรมให้ได้ พระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสี่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรก ของชีวิตที่เกิดมา พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรงต้องได้เสพครบต้องได้ฟัง ต้องได้อ่าน ซึ่งพระศาสดาบอกเลยว่า สัตว์ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้เสพครบ คำพระศาสดา มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ยากมาก ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็ไม่ได้เสพครบ เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ได้เสพครบ ต้องเกิดในมนุษย์ และต้องเกิดทัน พระพุทธเจ้าหรือธรรมวินัยที่ยังดำรงอยู่ด้วย ดังนั้นก็ให้เรารักษาจิตอยู่ในเรื่องอะไรในอารมณ์ที่เป็นกุศล ให้มาก ดังนั้นเวลาจิตเราคิดอกุศลพระพุทธเจ้าให้ทำยังไง รีบทิ้ง รีบละ พอเวลาจิตเราอยู่ในอกุศลเนี่ยโยมพระเจ้าบอก ปัดออกละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลิน จิตไปตั้งอกุศลปุ๊บรีบทิ้งเลยปัดมันออกอย่าปล่อยให้มันตั้งอยู่นาน ตั้งอยู่นานมันยิ่งเจริญงอกงามไพบูลย์นะ พอเจริญงอกงามไพบูลย์เราก็ติดนิสัยไง ติดนิสัยในการเสพคบอกุศลนั้น ให้ฝังอยู่ในใจเราเกิดเป็นอนุสัยเป็นอาสวะขึ้นมา นอนเนื่องในใจเราอย่างเงี้ย พระองค์ทรงอุปมาอย่างนี้ว่า เวลาเรากำลังคิดอกุศล ให้นึกเสมือนว่า ไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเราอยู่ หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะหรือหนังศีรษะเรา เป็นยังไงอยู่ได้ไหม ใครลองเอาไฟแช็กไปลนเสื้อผ้าของอีกคนหนึ่งสินะอยู่ได้ไหมไม่ได้ละ รีบดับไหม รีบดับ ดังนั้นเวลาไฟไหม้โพรงเสื้อผ้าเราเนี่ย พระองค์บอกว่าเธอต้องใช้อะไร ฉันทะ ความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายามอุโสระหีความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับใช่ไหม สติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับไฟนั้นเสียโดยด่วนจริงไหม ไม่มีการหยุดความเพียรในการดับไฟเลยจริงไหม โอ้โยมจะตบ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 กันใหญ่เลยใช่ไหมช่วยกันดับไฟนี่แหละเพราะไม่งั้นโยมตายแน่นอน ดังนั้นอกุศลเกิดขึ้น ภพที่เป็นอบายนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยกำลังเกิดขึ้นกับเราแล้ว นะ พระพุทธเจ้ามีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดรู้ว่าผืนนาไหนจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพอะไรต่อไป พระองค์ก็บอกแล้วเนี่ยอกุศลกรรมบท10เป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏ ดังนั้นถ้าเราคิดอารมณ์10แบบเนี่ย นรกกำลังเกิดขึ้นกับเราทุกขติ3แบบกำลังเกิดขึ้นกับเรา ต้องรีบละนันทิละความเพลินในอารมณ์นั้นให้ไวที่สุด พระองค์จึงบอกเธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุสาหะ อุสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน จริงไหม นั่นน่ะ เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยโยม ผัสสะกระทบกับเราตลอดเวลา ดีบ้างเลวบ้าง ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง โยมต้องฝึกทิ้งอารมณ์ ที่เป็นอกุศล ดังนั้นใครเขาจะทำอะไรให้เราไม่พอใจเดือดร้อนใจทุกข์ใจ เราต้องรู้จักปล่อยวาง และแม้เราจะเกิดความคิดอกุศลก็ต้องรีบทิ้งอย่านำอกุศลนั้น มาประพฤติปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาต่อไป มันจะเป็นกายกรรมวจีกรรมเกิดขึ้น จากมโนกรรมที่เรากำลังคิดนึกใช่ไหม พอเรากำลังคิดนึกเรื่องอกุศล แล้วเราเชื่อมันนะ มันก็จะเกิดกายกรรมวจีกรรมเกิดขึ้นต่อใช่ไหม อย่างเช่นเราได้ผัสสะมามีคนมานินทาเรา เราก็คิดแล้วเดี๋ยวต้องไปด่ากลับ ใช่ไหม แค่คิดนะ ปั๊บเนี่ยพอไปเจอหน้าคนนั้นเป็นยังไง เราก็วจีกรรมก็เกิดขึ้นใช่ไหมเราก็ไปว่ามัน พอมันว่าตอบมาเราแหมว่าไม่พอกายกรรมฟาดไปเปี้ยงเข้าไปกายกรรมเกิดอีกแล้วใช่ไหม เห็นนะ มันเกิดมาจากความคิดเท่านั้นเองจริงไหม เพราะเราไม่ทิ้งความคิดอกุศลไงเข้าใจไหม จิตไปตั้งในผืนนาเลวที่เป็นอกุศลไม่ยอมทิ้ง นะ ปล่อยให้เมาหมกอยู่กับอารมณ์นั้น อันตรายเกิดขึ้นกับเรา ใช่ไหม วันนี้มีคน ขึ้นศาลติดคุกติดตารางเยอะแยะเลย เพราะการที่อกุศลใส่ไปในสื่อที่เรามีในมือกันทุกคนเลยใช่ไหม แต่ก่อนเราจะ กระจาย ระบายความในใจของเราเนี่ย ไปกับหนังสือพิมพ์เนี่ยยากไหมแต่ก่อนยากเนาะ โอ้ต้องไปเสียตังค่าโฆษณาอะไรใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้คิดอะไรส่งออกไปอุ้ยกระจายไปทั่วโลกเลย เลยทำให้กรรม มันก็ แรงตามกลับมาด้วยเหมือนกัน นะอาตมาว่าเราเนี่ย ติดคุกติดตารางเพราะไอ้ อุปกรณ์พวกนี้เยอะแยะไปหมดนะ เราหาเรื่องให้ตัวเองจริงๆเนาะใช่ไหม ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เราก็คงจะทำไร่ทำนาอยู่สบายๆใช่ไหมใช้ชีวิตสบายๆเดี๋ยวนี้ชีวิตเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางตลอดเลยใช่ไหม นะเพราะเรา ใช้อุปกรณ์ไม่เป็น <coughs> เราคุมอารมณ์เราไม่ได้ ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่ฝึกการควบคุมอารมณ์รักษาตนเองด้วยการเสพคบธรรมะ ด้วยการเจริญเมตตาด้วยการให้อภัยด้วยความอดทน นะ ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง และทุกคนไม่ต้องไปสอนคนอื่นด้วยนะ แค่โยมสอนตัวเอง ทุกคนเสพคบคำพระศาสดา แล้วทุกคนนำไปสอนตัวเองพอแล้ว ไม่ต้องขยันไปสอนคนอื่นก็ได้ แต่ให้คนได้เสพคบธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วสัญญาว่าจะนำไปใช้กับตัวเอง หมดปัญหาแล้ว แต่เพราะไม่นำไปใช้กับตนเอง ปัญหาเลยเกิด นะ การเบียดเบียนกันก็เกิดขึ้น เบียดเบียนทางกายเบียดเบียนทางวาจา นะ ซึ่งมันเริ่มมาจากการเบียดเบียนทางใจ ใช่ไหม ซึ่งมันก็มาจากเหตุคือสัมผัส สัมผัสทางตาไปกระทบ กับเรื่องที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไม่น่ารักใคร่ สัมผัสทางหูไปได้ยินเสียงที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ สัมผัสทางจมูกทางลิ้นทางกาย พอกระทบปั๊บเนี่ย เกิดเวทนาขึ้น เพราะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา พอเกิดเวทนาที่ไม่ ชอบใจก็เกิดตัณหาความอยากไปเรื่องอกุศลไปละเห็นนะ นี่ ธรรมชาติเหล่านี้จะไหลไปอยู่ในจิตของเราหมดเลย เราจึงต้องมาฝึกจิตไง ให้จิตตั้งอยู่ในกุศลให้มาก กุศลที่แท้จริงคืออะไร กุศลาสีที่แท้จริงคือ สติปัฏฐานสี่ พระผู้มีพระภาคบอกเลยว่าสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง อยากสร้างกุศลก็เจริญสติปัฏฐานสี่ง่ายๆสติปัฏฐานสี่ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม พระผู้มีพระภาคทรงอธิบายด้วย อานาปานสติ ที่เรานั่งทำเมื่อสักครู่นี้ เป็นสติปัฏฐานสี่เรียบร้อยแล้ว ใครเห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกชื่อว่าเป็นกายคตาสติ ใครเห็นจิตที่กำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครเห็นปิติเห็นสุขนะทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าและไหลออก เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนภายในใจของเราเห็นการเปลี่ยนแปลง การขยับของจิตเกิดดับไปมา เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะ